สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงนะคะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แต่จะต้องอธิบายกันก่อนว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือใครเป็นอันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาอธิบายให้กับแต่ละท่านได้ทราบกันนะและคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าทำไมชาวลัคนาราศีมิถุนถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับวันที่ สิบหก เมษายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ดาวพระพุธเนี่ยได้โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารพอดิบพอดีค่ะ ในเรือนของดาวพระอังคารตรงนี้นั่นคือเรือนลาภะนะคะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสหมายถึงสิ่ง เอ่อ สิ่งดีๆจังหวะดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ถือว่าเฮงมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ส่วนดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณเองนั้น ในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ดาวพระอังคารจะโคจรมาทับเนื้อทับตัว ชาวลัคนาราศีมิถุนพอดิบพอดีเลยค่ะ นั่นหมายความว่าวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ย ดาวลาภะยังทับเนื้อทับตัวคุณอยู่นะคะ โชคลาภจะไปไหน โชคลาภมาอยู่ที่เนื้อที่ตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ได้โคจรอยู่ในเรือนของเอ่อดาวพระอังคารนั่นก็คืออยู่ในเรือนลาภะเช่นเดียวกัน ทั้งดาวพระพุธทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะโอ้โห ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ โอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภมันค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และมีเกณฑ์เป็นไปได้นะที่จะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า จากคนที่เป็นบุตร หลานหรือบริวารของคุณนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนรอบข้างที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นคนหน้าเด็กก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนั่นเองค่ะ มาอยู่ในเรือนโชคลาภแบบนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากบุคคลเหล่านั้นนั่นเองค่ะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนมากๆเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนค่ะ ดาวโชคลาภก็มาทับเนื้อทับตัวนะ ดาวหลายๆดวงก็โคจรไปอยู่ในเรือนโชคลาภอีกนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ